บรมราชสมภพบรรจบสมัย สวัสดลมงคลชัยทิพย์ไอศูนย์ พระทรงธรรมนำพไทยเลิศไพบูลย์ อาณาราชน้อมเทิดทูนพระบุญญา เชิญเทวันทุกชั้นฟ้ามาสถิต พรประสิทธิ์เฉลิมพระชนมพรรษา สุภผลเกริกสากลกษัตรา พระศกซองราชาทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายสันวรรณวิชัยกุล กรรมการธรรมาภิบาล จังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดภูเก็ต